สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอแนะนำ ไลน์ แอด นครซิตี้ มาดูกันว่าใน ไลน์ แอด นครซิตี้ มีบริการอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากเมนูร้องทุกข์ กดเข้าไปเลย
บริการรับเรื่องร้องทุกข์ในตอนนี้มีบริการดังนี้ค่ะ ไฟฟ้า ถนนทางเท้า คูระบายน้ำ ขยะสิ่งปฏิกูล ประปา ตัดต้นไม้กิ่งไม้ แจ้งเหตุสร้างความรำคาญ งานการศึกษา งานสวัสดิการสังคม แจ้งสุนัขและแมว ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ งานโรงพยาบาล โรงรับจำนำ งานสำนักคลัง ฝาท่อระบายน้ำ และเรื่องร้องทุกข์อื่นๆค่ะ
ทั้งหมดนี้ท่านสามารถรับบริการได้ที่ ไลน์ แอด นครซิตี้ กดเข้าไปใช้กันเยอะๆนะคะ